ได้พันปีมาดมึงปาทุมมาเนาอยู่บัวนั้นมีแปดหมื่นสี่พันพระปฐมอยู่หันเลียนลูกสองเองเล่งบังดินหินฝ่ายังบ่มีพื้นที่ทั้งนานาทั้งสาบานรกมีใบสั่งบ่มีแต่สัตว์สิ่งนี้ สิ่งนี้ยังบ่แต่งแต่งตัวมีแต่องค์พุทโธพระปฐมเป็นเขาพระปฐมเลยเขาอภิญญากาแกสมาบัติแกกับพระองค์เขาสู่ซ่านจึงได้บันดาลไหนเป็นใบบัวกับเกิดเป็นแผ่นดินใหญ่กว้างบัวคำเหตุเสาทุกแรงส่งบัวเกิดเป็นดินดินเกิดจากดอกบัวท่านพระองค์ตรัสไว้เฮาเด้อพอละจึงถือบัวไว้คุณสูงกว่าหมู่ก่อนที่ตัดสลูเข้าข้างเสียงเสียง อ่ะ ว่าไว้ซ้ำนี่สักวันล่ำไปดุนกับเมื่อยได้ล่ะ <laughs> อาญาลาวะเนี่ย